ได้มา 2 กิโลกรัมนะของลาวาซ่าเอ็กเพรสโซนะคะ นี่เลยตามนี้นะลดราคาดีมากเหยาะตรงหลังๆเขาตรงเนี้ยนิดนึงนะ ไม่ให้เขาเลียได้นะคะ คือเวลาเขาออกไปข้างนอกอะแล้วเห็บหมัดเกาะหมัดเห็บเขาจะไม่อยากกินเผื่อฉุกเฉินเอาไว้ที่บ้านนะ ก็สำหรับพวกเรา4คนนะคะ ในนี้มี6ก้อนก็ได้อยู่นะ คนละก้อน2ก้อนนะคะ จริงๆเราลดราคาทุกอย่างขึ้นราคานะ ตอนช่วงเขาเรียกว่าเงินเฟ้อเนาะช่วงนั้นเนี่ยของจะแพงขึ้นเยอะเลยนะคะ เนยเนี่ยอยู่ที่2ยูโร49 3ยูโรอะไรประมาณนี้นะ อีกอย่างตู้เย็นเราใหญ่นะคะ อยู่ได้นานไม่ต้องกลัวว่าตู้เย็นจะเต็มนะ <laughs> อีกอย่างเพื่อนๆชอบให้นิดทำเค้กฝอยทองอ่ะแล้วมันจะต้องใช้นะคะ พวกผักอ่ะช่วงนี้จะแพงขึ้นนะ อย่างมะเขือเทศก็แพ็คละ1ยูโร29นะคะ น้องฟิโอน่าเขาทำได้แล้วมันสะดวกแม่อะไรอย่างนี้นะคืนนี้จะได้ทำกับข้าวแล้วให้น้องฟิโอน่าทำรับผิดชอบเค้กไป สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันมาหลายวันแล้วนะคะนิดรู้สึกว่าเหนื่อยกับการทำคลิปนะ แล้วก็คือมันท้อแท้นะคะ รู้สึกว่าคนติดตาม น้อยลงกว่าเดิมนะ คนเก่าๆก็หายไปนะคะ คนใหม่ๆก็เข้ามานะ นี่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามเนาะ น้องซาร่าเข้ามาพอดีนะคะ <laughs> ตกใจแม่ก็เลยแบบนะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว <laughs> ของเต็มเลยนะ
สวัสดีค่ะ
น้องซาร่าไปปั่นจักรยานมานะคะ เอาขยะมาทิ้ง ก็อย่างที่บอกนะ อีกอย่างเป็นคลิปแม่บ้านนะคะ ก็เลยแบบ มันมีแต่เรื่องซ้ำๆวนไปในครอบครัว น้องซาร่าปิดประตูให้แม่ด้วยลูก มันเสียงดังนะ ไปแล้วน้องซาร่า นี่แหละนะ คือชีวิตแม่บ้านชีวิตในครอบครัวของเรานะคะ มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนี่ก็เลยไม่ได้ทำคลิปบวกกับการท้อแท้ แล้วก็คือมันเหนื่อยนั่นเองนะ แล้วก็บวกกับหน้านิด <laughs> เป็นผื่นแดงนะคะ เป็นเพราะว่าแพ้อากาศนะ คืออากาศแถวเนี้ยมันคือนิดชินกับอากาศแถวบ้านแล้วนี่ไปเยี่ยมปู่กับย่า แล้วที่นั่นอากาศหนาวลมแรงมากเลย แล้วเราไปเดินเล่นกันในวันเกิดของพ่อสามีนิดนะคะ เขาไปจัดงานวันเกิดที่แถวละแวกบ้านปู่กับย่านะ ก็เลยไปกันนะคะ แล้วก็คืออากาศมันยังไงก็ไม่รู้แล้วอยู่ๆตื่นเช้ามาหน้านิด ขึ้นไปตั้งแต่ตอนคืนแล้วแหละ มันเริ่มแบบรู้สึกหน้าตึงๆ หน้าบวมๆ ร้อนเผาๆ แล้วพอตื่นเช้ามามันก็เป็นวงแดงเลยนะคะ นี่เข้าวันที่3ที่4แล้วนะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคือมันจะจางลง แล้วสักพักหนึ่งถ้าอากาศมันร้อนกระทบเย็น มันก็เหมือนผื่นมันขึ้นเหมือนเดิม ก็แดงขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แต่รู้สึกว่ายุบไปแล้วเยอะอยู่นะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนิดรู้สึกว่าเวลานิดมองอ่ะ นิดรู้สึกเหมือนแก้มนิดบวม เหมือนคนต่อยมวยอะไรประมาณนั้นเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ดูบวมเยอะนะคะ แต่ว่าความรู้สึกของเราเวลาเรามองอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันบวม นิดหนึ่งนะคะก็เลยเป็นอะไรที่นิดทำให้แบบขี้เกียจทำคลิปไปด้วยเลยนะก็นี่แหละวันนี้เป็นคลิป food haul เหมือนเดิมนะคะก็ไปจ่ายตลาดเนาะ วันนี้นิดไปมาทั้งหมด3ร้านนะคะก็คือร้าน dm Rossmann แล้วก็ Rewe เดี๋ยวนี้ให้ดูเลยเนาะวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะนี่ได้กาแฟมา2ถุงนี่เลยนะถุงแรกนะคะได้มา2กิโลกรัมนะของ Lavazza เอสเพรสโซ่นะคะนี่เลยตามนี้นะลดราคาดีมากเลยนะคะจากปกติตอนนี้น่าจะอยู่ที่น่าจะ 12-13 ยูโรนะถ้าไม่ได้ลดราคานะคะอันนี้อยู่ที่9ยูโร95คือถ้านิดจำไม่ผิดนะแล้วมันลดราคาอีกนะคะคือมันลดแล้วลดอีกไว้ง่ายเนาะนี่เป็นใบเสร็จจากร้าน Rewe นี่จ่ายไป72ยูโร94เซนต์ตามนี้เลยนะคะนิดใช้ แอป มือถือนะของร้าน Rewe นะคะคือมันสามารถโหลดแอปได้นะเอาเข้าไว้ในมือถือนะคะนิดก็เลยได้ลดไปอีกนะคือมันลดแล้วลดอีกนั่นเองนะคะจากราคาปกติน่าจะอยู่ที่กิโลกรัมละ12ยูโร13ยูโรถึง15ยูโรแล้วแต่ร้านนะ ครั้งนี้นิดได้ลดนะคะจาก9ยูโร49เซนต์ลดเหลือ8ยูโร99ราคาดีงามนะนิดก็เลยจัดมาทั้งหมด4ถุงนะคะ4กิโลกรัมได้นี่นะของ Lavazza นะคะเอสเปรสโซ่ ถุงที่2แล้วก็ Lavazza Crema อันนี้นี่ชอบมากเลยนะคะแบบคลาสสิกนี่ได้มา2ถุงเหมือนกันนะ4ถุงนี้ก็น่าจะอยู่ได้แบบครึ่งปีเลยนะคืออยู่ได้นานอยู่นะคะเพราะเราไม่ค่อยมีแขกมาบ้านด้วยนี่กับโนแมนดื่มกัน2คนนะแล้วก็น้องฟิโอน่าบ้างเป็นบางครั้งนะคะนี่เลย จัดไป ตุนนะถ้าได้ลดราคาแบบนี้นะคะ ต่อไป คือของมันรวมๆกันนะเดี๋ยวนี้ให้ดูไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะคะ นี่ได้กระดาษเช็ดชู่จากร้าน Rossmann มาทั้งหมด3กล่องนะอันนี้เห็นลดราคานะคะเหลือกล่องละ1ยูโร19เซนต์นะ แล้วก็ได้ ผ้าเย็นเช็ดก้นนะคะนี่เลยนี่ได้มาแบบ3แพ็คเนาะ ไม่ได้ลดราคานะคะแต่ว่าที่บ้านหมดเนาะก็ซื้อมาเป็นแบบแพ็ค ใหญ่นะคะก็คือเขาสามารถซื้อแยกถุงได้นะแต่อันนี้จะเป็น3เซตนะคะนี่เลย แล้วก็ได้ถุงมือสำหรับทำอาหารนะทำของในครัวนะคะถุงมือยางนั่นเองเนาะนี่เลยนะคะอันนี้เป็นด้านหลังด้านหน้าอยู่นี่นะ อันนี้มีทั้งหมด60ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นไซส์นิดนะไซส์กลางนั่นเองนะคะคือเขาก็จะมีบอกตรงนี้เนาะนิดเอามา2กล่องเลยนะเอามาตุนไว้ที่บ้าน1กล่องนะคะปกตินิดจะมีตุนตลอดนะแล้วแบบใช้หมดจนลืมซื้อมาเติมเนาะก็ครั้งนี้ไปก็เลยจัดมา2กล่องนะคะ1กล่องก็จะเอาไว้ข้างบนเนาะอีกกล่องก็เอาไว้ห้องใต้ดินนะคะ ใช้บ่อยนะแป๊บๆเดี๋ยวก็หมดเพราะว่าน้องฟิโอน่าเวลาทำกับข้าวในครัวเนี่ยน้องถ้าหั่นหมูหรือหมักอะไรเงี้ยน้องจะใส่ถุงมือตลอดนะส่วนนี้แต่จะใช้ช้อนนะคะส่วนใหญ่นะแต่ว่าบางอย่างบางครั้งก็ต้องใช้นะไม่งั้นกลิ่นมันแรงติดมือนะคะ ต่อไปได้อาหารของลิซซี่มานะก็ซื้อมาตุนให้แมวนะคะ Dein Bestes นะก็จะเห็นกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะบังเอิญได้ไปร้าน dm ก็จะซื้อมาตุนไว้อย่างละกล่องเท่านั้นนะไม่ได้ซื้อมาเยอะนะคะเพราะว่าที่บ้านก็ยังมีอยู่เนาะซื้อมาคราวที่แล้วอย่างละ2กล่องก็แบบดูสิครึ่งปีผ่านไปก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่าก็คือของเก่ายังไม่ทันหมดก็ซื้อของใหม่มาอะไรเงี้ยก็วนไปนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นรส ไก่งวง รสไก่รสเป็ดรส ห่านนะประมาณนี้นะคะรสสัตว์ปีกนั่นเองเนาะแล้วก็อันนี้เหมือนเดิมนะคะรสปลาลักแซลมอนโฟเรเล่นะคะเนื้อลูกวัวเนื้อไก่นะตามนี้เลยนะคะแบบนี้เลยนะ ก็ถ้าใครมีแมวเยอะๆก็ต้องลองนะคะอันไหนถูกอันไหนแพงบ้างถูกบ้างอะไรเงี้ยแต่อันนี้ลิซี่เขากินมาตั้งแต่บ้านหลังเก่าแล้วเนาะนี่ก็เลยจะซื้อให้เขาเป็นประจำนะคะแต่ว่าไม่ได้ซื้อยี่ห้อใหม่ๆนานแล้วนะเราจะซื้อยี่ห้อเดิมๆนะคะที่เราซื้อกินกันเนาะ <laughs> ซื้อให้แมวกินกันนะคะ ต่อไปได้ สำหรับป้องกันเห็บหมัดนั่นเองนะก็คือถ้า หน้าร้อนตอนนี้เห็บหมัดเยอะเยอะมากเลยเนาะแล้วเวลาแมวเดินเข้าบ้านนะคะเราก็จะคอยตรวจดูเนาะบางครั้งแมวเราก็ถูกเห็บหมัดกัดแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบเหมือนตัวช่วยนะหยอดหลังแมวนะคะอย่างเนี่ยหน้าแมวเนาะแล้วก็หยอดตรงหลังๆเขาตรงเนี้ยนิดนึงนะไม่ให้เขาเลียได้นะคะ คือเวลาเขาออกไปข้างนอกอะแล้วเห็บหมัดเกาะหมัดเห็บเขาจะไม่อยากกินเลือดอะคือมันจะประมาณนั้นนะมันก็จะเดินอยู่ตามขนนะคะเราก็จะเห็นแล้วก็สามารถเอาออกได้ง่ายเนาะนี่เลยนะคะคือตั้งใจจะไปซื้อ 3-4 แพ็คเลยนะแต่ว่าไม่มีนะคะเหลือเป็นแพ็คสุดท้ายแล้วแล้วก็บังเอิญที่บ้านเหลือ2หลอดพอดีนะก็ ใช้ไปแล้วเรียบร้อย2หลอดนะคะก็เนี่ยต้องใช้2หลอดพอดีนะก็โชคดีไปนะคะเหลือของปีที่แล้วนั่นเองเนาะคือเราไม่ได้ใช้ทั้งปีนะคะจะใช้ช่วงหน้าร้อนเริ่มต้นหน้าร้อนแบบนี้แหละประมาณสัก2-3 ครั้งนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ละโนแมน brauchst du was? Nix. โอเค <laughs> โอเค <laughs> โนมันเข้ามากระซิบซะเดี๋ยวทำคลิปเสร็จก่อนแล้วค่อยไปคุยกับเขานะคะ <laughs> ใช้ภาษาผัวเมียนะ รู้กันรู้กัน ต่อไปที่นิดไปซื้อก็คือขนมปังจากร้านเบเกอรี่นั่นเองนะลืมไปเลยนะคะอันนี้เป็นร้านที่4นะ นึกอยากกินขนมปังก้อนนะคะอันนี้เป็น Schrippen นะเขาเรียก5+1นะคะก็คือซื้อ5แถม1นั่นเองนะนี่เลยนะคะ เพื่อนบ้าน เมื่อกี้เพื่อนบ้านเขาเรียกนิดออกไปคุยแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่านิดไปขอให้เขาดูแลแมวให้นะ อยากรู้ว่าเขาว่างหรือเปล่านะคะ ก็ได้คุยกันแล้วเรียบร้อยนะเขาคือถ้านิดไปเที่ยวไหนอะเพื่อนบ้านคนนี้เขาจะดูแลแมวให้ตลอดเลยนะคะ ก็เลยเนี่ยแหละไปขอเขานะ คือไม่อยากให้แม่มาเพราะมันไกลนะ ต่อไปที่นิดได้มานี่ได้ Brot มาครึ่งก้อนนะคะ ก็ เห็นไหมถ้ามีแมวออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่เราเนี่ยไม่ค่อยได้ซื้อขนมปังหรือว่า Brot เป็นก้อนแบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่จะซื้อมาเป็นแบบถุงนะคะ อันนี้ซื้อมาแบบครึ่งหนึ่งให้เขาหั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็น Mischbrot ก็คือ 50% เป็น Weizenmehl อีก 50%เป็น Roggenmehl นะ ตามนี้เลยนะคะ นุ่มอร่อยนะ ยิ่งซื้อใหม่ๆยิ่งอร่อยนะคะ ก็สำหรับ 2 วันเนาะ วันพรุ่งนี้เป็นวัน Feiertag นะคะ ก็คือวันหยุดราชการนั่นเองเนาะ โนแมนก็หยุดอยู่บ้านนะคะ นี่ก็เลยซื้อขนมปังมาเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าหยุดอยู่บ้านทุกคนนะคะฟิโอนาซาร่าก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะ ต่อไปที่นี้ได้มาก็คือกระดาษเช็ดชู่นะคะ ตอนนี้กระดาษเช็ดชู่ขึ้นราคาอีกแล้วนะ จากปกติถ้าเป็นแบบ 4 ชั้นนะคะ อยู่ที่5ยูโร5เซนต์นิดไปซื้อที่ร้าน Rossmann นะ อยู่ที่5ยูโร15เซนต์นะคะนี่ก็เลยลองทดลองดูนะ ซื้อแบบ 3 ชั้นมานะคะ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นกระดาษทิชชู่ปกตินะ เพียงแต่ว่ามันจะมีแบบ 3 ชั้น 4 ชั้น 2 ชั้นอะไรแบบนี้นะคะ ที่เมืองไทยส่วนใหญ่จะเห็น 2 ชั้นนะ ก็คือบางมากๆเลยนะคะตามร้านตามปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ย เวลานี้ไปใช้นี่รู้สึกมันบางมากนะ อันนี้เดาเอานะคะ แต่คิดว่ามันบางจริงเนาะ อันนี้เป็นแบบ 3 ชั้นนะ ก็หนาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่หนาเท่า 4 ชั้นเนาะ ก็ซื้อมาลองนะคะจำไม่ได้แล้วนะว่ามันหนาดีหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆก็คือมันอยู่ที่4ยูโรเศษๆอ่ะ คือมันถูกกว่าประมาณ 1 ยูโรเลยนะคะ แล้วก็ 10 ม้วนเท่ากันด้วยนะ เพียงแต่ว่าความหนามันบางกว่า 1 ชั้นนั่นเองเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะ แม่บ้านก็อยากจะช่วยสามีประหยัดเงินนะ อะไรเล็กน้อยๆนี่ก็อยากจะทดลองแล้วก็ประหยัดเงินนะคะ ไม่ได้นะ ตอนนี้อะไรก็แพงขึ้นนะคะ ถ้าไม่ช่วยกันประหยัดก็จะไม่ได้เที่ยวนะ เราก็จะต้องเที่ยวน้อยลงนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นของจากร้าน Rewe นะก็ได้ของลดราคามาแล้วก็ไม่ได้ลดราคานะคะ แต่ว่าซื้อมาเพราะว่าโนแมนเขาวันเกิดแต่จริงๆผ่านไปแล้วนะ แต่ว่าเราจะต้องจัดย้อนหลังให้เขานะคะ ก็ซื้อตัวแป้งแล้วก็ตัวอาหารบางอย่างมาเนาะเดี๋ยวนี้ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นแป้งสำเร็จรูปนะ เป็นมันฝรั่งนะคะ Knödel นั่นเองเนาะข้างในก็เป็นก้อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นเปล่าเห็นนะนี่เลยนะคะ เราก็สามารถต้มในน้ำร้อน แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที คือมันจะมีวิธีทำบอกอยู่ข้างหลังนะนี่ไม่ได้ซื้อกินนานแล้วนะคะ แต่ว่าเผื่อฉุกเฉินเอาไว้ที่บ้านนะ ก็สำหรับพวกเรา 4 คนนะคะ ในนี้มี 6 ก้อนก็ได้อยู่นะ คนละก้อน 2 ก้อนนะคะ จริงๆเราลดราคาเหลือแค่ 99 เซนต์นะนิดน่าจะเอามาอีกสัก 1 กล่องนะ เพราะว่าเขาก็อยู่ได้แบบหลายเดือนนะ 5-6 เดือนอะไรอย่างเงี้ย เผื่อไปแคมปิ้งก็ได้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ซื้อมากล่องเดียวก็กล่องเดียว อีกอย่างเราไม่ค่อยได้กินบ่อยนะ อย่างที่บอกนะคะว่าตุนเอาไว้ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะเผื่อแบบไม่มีเวลาไปซื้อของหรือว่าไม่มีอะไรอยู่ที่บ้านเราก็สามารถต้มน้ำร้อนกินได้เลยนะคะ แล้วก็ทำซอสกินคู่กันนะทำหมูนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ตามภาพเลยนะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบต้มแบบนี้นะคะ ง่ายๆ อาหารสำเร็จรูปอะเนาะต่อไปนิดได้แป้งเค้กสำเร็จรูปมานะคะนิดซื้อมาให้น้องฟิโอน่าทำนะ อันนี้นิดซื้อมาลองครั้งแรกนะคะ ปกตินิดซื้อของยี่ห้อ Dr. Oetker แต่ว่าไม่เห็นนะร้าน Rewe หรือว่าคือมันจะมีน้อยมันไม่เหมือนที่Kaufland ที่นิดไปนะ คือมันจะเยอะมากเลยนะ ทั้งแผนกยาวเหยียดเลยนะคะ มีทุกรสชาติอะไรเงี้ย คือมันมีเยอะกว่าร้าน Rewe นั่นเองเนาะแต่ว่านิดเจอของยี่ห้อรูฟมานะคะ นิดก็เลยซื้อมา2กล่องนะ น้องมันทำงานอยู่ข้างล่างนะคะ อาจจะได้ยินเขา แซะกระเบื้องเหรอเนาะ เดี๋ยวนี้ให้ดูนะ นี่1กล่องแล้วนะคะ น้องฟิโอน่าทำเป็นนะ แล้วก็ Duplo ช็อกโกแลตนะคะ ตามภาพนี้เลยเนาะโนมันเขาบอกลดราคาก็จัดไป1กล่องนะคะ เพราะโนมันเขาชอบกิน แล้วก็ฟิโอน่าซาร่านะ ส่วนนิดเนี่ย ให้ฟรีก็ยังไม่เอาเลย <laughs> ไม่สิ ให้ฟรีก็เอา แต่เอามาให้ลูกให้สามีกินนะ แต่ <laughs> ตัวเองไม่ซื้อแน่นอนชอบอย่างอื่นนะคะ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะ ต่อไปที่นี้ได้มา ก็คือ Milchreis นั่นเองนะคะ เป็นข้าวนมเนาะ เราก็ต้มนมนะคะ แล้วก็เอาตัวข้าวใส่แล้วก็คนคนคนก็รอประมาณ 10 นาทีเนาะ ประมาณนี้นะคะ คือเขาจะมีวิธีทำบอกข้างหลังนะ ใช้นม 500 มิลลิลิตรนะคะ ตามนี้เลยแบบนี้นะคะ โนแมนเขาเป็นคนเลือกเองนะ เขาบอกลดราคานะคะ ก็เลยจัดมา2ถุงเขาบอกว่าจะทำมันพรุ่งนี้เลยนะ แต่ว่าเขาอยู่ได้จนถึงปีหน้าพ.ศ. 2024 เนี่ยตามนี้เลยนะ ก็ได้มา2ถุงนะคะ โนแมนถามอยู่นะ เรามีเชอร์รี่ขวดหรือเปล่าอยู่ที่บ้านนิดบอกมีนะคะ ก็จัดไปโนแมนชอบอะไรก็ตามนั้นนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เรานิดไม่ค่อยกินนะ อันเนี้ยมีแต่โนแมนนะคะที่ชอบ แล้วก็ฟิโอน่ากับซาร่าอีกแล้วนะ เหมือนเดิม ต่อไปที่นี้ได้มาก็เป็นสตรอเบอรี่ ของออร์แกนิกนะ อันนี้อยู่ที่2ยูโร99นะคะ จัดไป1แพ็ค แล้วก็ได้เนย อันนี้เป็น Kräuterbutter นะ ก็สำหรับน้องซาร่านะคะ ต้องมีติดตู้เย็นตลอดนะ เพราะน้องชอบกินกับข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดกระป๋องนะ แล้วก็ได้เนยก้อนมา อันนี้อยู่ที่1ยูโร49 ตอนนี้เนยลดราคาถือว่าราคา เหมือนกับ ถูกในช่วงที่ก่อนจะทุกอย่างขึ้นราคานะ ตอนช่วงเขาเรียกว่าเงินเฟ้อเนาะ ช่วงนั้นเนี่ยของจะแพงขึ้นเยอะเลยนะคะ เนยเนี่ยอยู่ที่2ยูโร49 3ยูโรอะไรประมาณนี้นะ ตอนนี้ลดเหลือ1ยูโร49แล้วนะคะ ก็ซื้อมา3ก้อนนะ ตั้งใจซื้อมาทำเค้กด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อมาแช่แข็งไว้นะ นี่เลยนะคะของ Kerrygold แล้วก็ได้รามา อันนี้เป็นครีมสำหรับทำเค้กนะคะ นี่ได้มาทั้งหมด คือได้มาเยอะมากนะ เพราะว่าเขาลดราคาเหลือขวดละ 89 เซนต์นะคะแล้วก็เป็นแบบสำหรับทำอาหารนะ 2 แบบนี้จะเป็นสำหรับไขมันน้อยนะคะ อันนี้ 15% ไขมันเนาะ ส่วนอันนี้ 19% ไขมันนะคะ คือมันราคาถูกกว่า แล้วก็ไขมันน้อยกว่าด้วยนะ นี่ชอบตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่าได้มาคือแทบไม่ได้นับเลยนะ ได้มาเยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ได้จนถึงเดือน7เลยอะอีก 2-3 เดือนเลยนะกว่าจะหมดอายุอะเนี่ยอีกอย่างตู้เย็นเราใหญ่นะคะอยู่ได้นานไม่ต้องกลัวว่าตู้เย็นจะเต็มนะ <laughs> อีกอย่างเพื่อนๆชอบให้นิดทำเค้กฝอยทองอะแล้วมันจะต้องใช้นะคะแล้วเวลาลดราคามันก็ต้องแบบหยิบมากระหน่ำแบบนี้นะ นี่เลย มีขวดนึง นี่เนยก้อนที่3นะคะ แล้วก็ได้มะเขือเทศมา1แพ็คนี่เลยก็ พวกผักอะช่วงนี้จะแพงขึ้นนะอย่างมะเขือเทศก็แพ็คละ1.29 ยูโรนะคะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวนี้ขึ้นราคาให้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็แตงกวาแตงกวานิดก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าอยู่ที่ยูโรกว่าๆตลอดนะคะช่วงนี้ยังไม่ลด ต่ำกว่า1ยูโรเลยนะช่วงนี้แตงกวานะคะ แล้วก็อาหารเช้าของโนแมน อันนี้ใหม่นะเนี่ย บูดาพาสต้าสลัด มีแฮมมีพริกหยวก มีแตงกวาของ Hoffmann นะคะนี่เลยใหม่นะโนแมนไม่เคยซื้อกินนะคะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เขาซื้อหรือว่านิดอาจจะจำผิดแต่ว่าหน้าตามันก็คล้ายๆกันนะ นี่เลยนะคะตามนี้ แล้วก็อายาสลัด นี่เลยนะคะอันนี้โนแมนเขาซื้อกินเป็นประจำอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอาจจะของยี่ห้ออื่นนะคะอาจจะไม่ซ้ำยี่ห้อกัน แล้วก็เค้กมะนาวเหมือนเดิมนะคะเป็นแป้งสำเร็จรูปนะแต่ว่าเราจะต้องเติมไข่เติมเนยเติมนม คือจริงๆ <laughs> เติมหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเราซื้อแบบนี้มันก็สะดวกดีนะคะมันก็แล้วแต่คนละกันเนาะแต่ว่าคือนิดเป็นคนที่แบบชอบทำแบบผสมเองมากกว่ามีสูตรผสมเองแต่อันเนี้ยคือน้องฟิโอน่าเขาทำได้แล้วมันสะดวกแม่อะไรอย่างนี้นะคืนนี้จะได้ทำกับข้าวแล้วให้น้องฟิโอน่าทำรับผิดชอบเค้กไปนั่นเองนะคะก็นี่แหละนะแม่บ้านนะคะแบ่งหน้าที่กัน ก็เลยซื้อมาให้น้องฟิโอน่าทำนะ หมดแล้วนะคะอันนี้เป็นถุงสุดท้ายแล้วนะที่นิดได้มาจากร้าน Rossmann ใช่แล้วถูกต้อง <laughs> จากร้าน Rossmann นะคะอันนี้จากร้าน dm นี่จ่ายไป 25.70 ยูโร นี่เลยนะไปเสร็จนะคะอย่างที่บอกนะวันนี้ไปมาทั้งหมด4ร้านนะคะร้านเบเกอรี่ด้วยแล้วก็อันนี้จากร้าน Rossmann นี่จ่ายไป 47.7 ยูโร จาก 52.30 ยูโรนะเพราะว่าเขาจะมี 10% อยู่นะคะสำหรับร้าน Rossmann เนาะถ้าใครอยู่ที่เยอรมันนะคะเราก็สมัครเป็นสมาชิกนะก็จะมีบัตรนะคะแล้วก็ จะได้ลดแบบเนี้ยตลอดนะ 10% นะคะ ต่อไปที่นี้ได้มาก็เป็นถุงนะเป็นถุงซีฟนะคะก็จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากนะเดี๋ยวนี้แกะให้ดู คือใช้ดีมากนะคะเวลานี้มีไข่ขาวแช่แข็งเวลานี้ทำเค้กฝอยทองอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีไข่ขาวเหลือเยอะนี่ก็จะใช้ไข่ขาวแช่แข็งนะคะมันก็จะใส่ถุงได้ประมาณ 3-4 ฟองอะไรเงี้ยสำหรับไข่ขาวเนาะสะดวกมากๆเลยนะคะอันนี้จะเป็นถุงไซส์เล็กนะแล้วก็อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ สำหรับแม่บ้านนะถือว่าสะดวกนะอยู่ที่กล่องละประมาณ1.49 ยูโรนะถ้านิดจำไม่ผิดนะคะแล้วก็จะได้ลดอีก 10% อย่างที่นิดบอกนะเนี่ยคือมันจะเป็นซีแบบนะคือมันจะใช้งานง่ายนะคะสะดวกสบายเวลาเราขึ้นเครื่องไปไหนเดินทางขนม หั่นผลไม้ใส่ก็ได้อะไรก็ได้นะสะดวกมากเลยนะคะนี่ตามนี้เลยนะมีทั้งหมด50ชิ้นนะคะ นี่ได้มา2กล่องนะเพราะว่าไม่ได้ลดราคานะคะมีอยู่ครั้งหนึ่งนิดซื้อมาประมาณ 5-6 กล่องเพราะว่าลดราคานะนี่เลยนะคะซื้อมาใส่ ห้องใต้ดินเอาไว้เนาะอันนึงก็แกะเดี๋ยวใช้ที่นี่เลยนะคะ ต่อไปนี้ได้สบู่ลดราคามา2กล่องก็เป็นอะโลเวล่านะ นี่เลยนะคะตามนี้เดี๋ยวนะกลับหัวหรือเปล่า ตามนี้นะคะแล้วก็อะโวคาโดคือเขามีหลายกลิ่นนะแต่นิดซื้อมาลองถ้าจำไม่ผิดซื้อมาลองครั้งแรกนะคะเพราะนิดเห็นว่าเขาถูกมากๆเลยนะ ก็ปกตินิดไม่ค่อยแพ้อะไรนะคะหน้านี้แต่ว่าแพ้อากาศนี่แหละแบบสุดยอดเลยนะหนาวเกินก็แพ้นะคะผิวนี้จะแห้งแล้วก็คันพอร้อนมากระทบกันก็เลยเป็นแบบเนี้ยออกด้านๆนิดนึงนะออกแข็งๆนะคะแล้วก็เป็นขุยนะถ้าแห้งนี่จะต้องทาครีมตลอดเลยนะคะต่อไปนี้ได้ถุงซีฟมาอันนี้เป็นถุงละ1ลิตรนะนี่ได้มา2กล่องนะคะ แล้วก็ถุงอันนี้เป็นแบบซีฟแบบเราเลื่อนเองนะมันจะมีที่ขาวๆอยู่ตรงนี้นะคะนี่เลยอันนี้ไม่แพงนะอยู่ที่1.75 ยูโรนะคะสำหรับ15ชิ้น15ถุงนะส่วนอันนี้จะเป็นแบบซีฟเหมือนตัวนี้เลยนะคะนี่เลยก็คือไม่มีตัวเลื่อนเนาะเราต้องเลื่อนเองนะคะบีบเองนะ ก็ต้องซื้อมาตุนไว้เรื่อยๆนะคะนี่เป็นคนใช้ถุงพวกนี้เปลืองแต่ถามว่าแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ ถ้ามันสะอาดถ้ามันเก็บสะดวกสบายนิดรู้สึกว่าใช้แบบนี้ก็ดีนะคะ แบบกระปุกนิดก็มีนะแต่ว่ามันจะรกตู้เย็นอะถ้าเป็นกระปุกอะต่อไปนี้ได้ Frischhaltefolie มาเป็นแผ่นแว็บใสเนาะ ตรงนี้เขาหลุดอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวนี้แกะให้ดูเผื่อใครแบบคิดไม่ออกเอ๊ะมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย นี่เลยนะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ได้มา2กล่องนะก็ซื้อมาตุนไว้ที่บ้านนะคะไม่ได้ลดราคาเหมือนเดิมนะครั้งนี้ไปซื้อแบบตั้งใจซื้อของตุนของในครัวนะคะซื้อตุนไว้เลยเพราะว่า นี่เป็นคนชอบซื้อตุน <laughs> แต่ว่าถ้าไม่ได้ลดราคาก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเขาลดอยู่แล้ว 10% นะคะแต่ว่าถ้านี้ไปเจอตอนที่เขาลดราคานี่ก็ซื้อมาตุนเหมือนเดิมนะก็มีเยอะไม่เป็นไรนะคะดีกว่าขาดเนาะแม่บ้านนะคะ แล้วก็ได้ถุงแช่แข็งอันนี้เป็นถุงละ1ลิตรนะคะไม่มีซีฟนะเราใช้หนังยางมัดเองนะคะหรือว่าข้างในมันจะมีลวดนะเราก็สามารถใช้ลวดได้นะคะเขาจะมีแถมมาให้ด้วยเนี่ยสำหรับปิดถุงนะ อันนี้ก็ดีนะคะอันนี้ลดราคานะแต่ว่านิดก็ซื้อมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่า ยังพอมีอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็1ม้วนมี40ชิ้นคือเยอะมากเลยนะปกตินี่ชอบใช้แบบซีฟอยู่แล้วด้วยนะคะอันนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เราก็ได้น้ำยาล้างมือมา2ถุง อันนี้ลดราคานะคะ เหลือถุงละ65เซนต์ แล้วก็ได้ยาสีฟันมา2หลอด ซื้อมาตุนไว้นะ อันนี้เป็นที่ตรวจโควิดนะคะ1กล่องมี5ชิ้นนะ อยู่ที่7ยูโร เศษๆจำไม่ได้แล้วลืมนะ ก็ถือว่าตก1ชิ้น1ยูโร46นะคะ เพราะว่านี้คำนวณแล้วเรียบร้อยนะ ตอนที่ซื้อมานะคะ ก็ถือว่าถูกกว่าถ้าเราซื้อเป็นชิ้นๆนั่นเอง ต่อไปได้ไม้จิ้มฟันมานะคะ เป็นแบบ Zahnseide ก็คือแบบเอาไว้กดในซอกฟันนั่นเองนะ อันนี้ลดราคานะคะ นี่ก็เลยจัดมา2ถุง ที่บ้านยังไม่หมดเลยนะ แต่ว่าต้องซื้อมาตุนนะคะ เพราะว่าของพวกนี้เราใช้ตลอดอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะคะ ของโนแมนลดราคาเหมือนกันนะ อันนี้ก็จัดไปนะคะ2ถุง อันนี้เป็นแผ่นแรปเหมือนเดิมนะ อีก1กล่องนะคะ แล้วก็ถุงนี่เลยนะ ซื้อมาตุนไว้นะคะ ซื้อมาเยอะอยู่นะเนี่ย3กล่องแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น แบบ3ลิตรนะ อันนี้ก็ลดราคาเหมือนกันนะคะ ถุงใส่อาหารแช่แข็งนั่นเองนะ แบบใช้รวดนะคะ ได้มาถ้าจำไม่ผิด2กล่องนะ อุ้ยอันนี้นี่ได้มาเยอะนะ4กล่องเลย <laughs> ขนาดบอกว่าที่บ้านมีพอมีบ้างแล้วนะ น่าจะมี2กล่อง3กล่องนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ ของพวกนี้ไม่เสียนะคะ ซื้อมาตุนได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ ถุงซีฟนะคะสำหรับ1ลิตรนะใส่ของนะคะ แล้วก็ยาสีฟันอีก1หลอด อันนี้เป็นกลิ่นมะนาวนะคะ น้ำยาล้างมือ เมื่อกี้เป็นกลิ่นอะไรนิดลืมนะ กลิ่นดอกไม้นะคะอัลมอนด์เนาะถั่วนี่เลยนะคะ ตามนี้นะ กลิ่นใหม่นะ อันนี้ยังไม่เคยลองใช้นะคะ แล้วก็กระดาษเช็ดชู่นะที่นิดบอกนะคะ ได้มาทั้งหมด3กล่องเนาะที่ดังโคเค้กโคเค้กไม่ใช่อะไรนะนี่ซื้ออาหารแมวมานะคะ แต่ว่าครั้งนี้คือเขาไม่มีกล่อง ใส่อาหารแมวให้นะ นี่เลยนะคะ กระดาษเช็ดชู่ นิดก็เลยต้องแบบนับใส่ถุงมานะ เอาจริงนิด จำไม่ได้ด้วยซ้ำตอนแรกนิดว่าจะเอามาอย่างละ15นะคะ หยิบไปหยิบมาคือแบบเยอะนะจำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าในใบเสร็จก็มีบอกอยู่เนาะอันนี้จะเป็นรสทูน่านะคะ นี่เลย แมวนี่ชอบกินนะนี่จัดมา ถ้านี่จำไม่ผิด 17 หรือ 19 นะ แล้วก็เป็นลักซ์นะคะปลาลักแซลมอนนั่นเอง ได้มาเยอะเลยนะคะ ก็เนี่ย อาจจะมองไม่เห็นเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ รู้กันเนาะอาหารแมว ปกติมันจะเป็นกล่องอยู่แบบนี้นะ กล่องละ12นะคะ แต่ว่านี่จะซื้อเยอะอ่ะเขาก็เลยแบบเอาออกจากกล่องหรือเปล่า มันก็เลยจะทำให้เราแบบลำบากเวลาเอาใส่ถุงอะไรเงี้ยนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของเรานะคะ ปกติคือเขาจะตั้งมาเป็นระเบียบเราจะหยิบง่ายอ่ะแต่ครั้งนี้คือแบบโอ้โห ค่อยๆเอาออกมาเลยนะ โอเคค่ะ และนี่คือทั้งหมดที่นี้ได้มาในวันนี้นะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ แม่บ้านถ้ายังไงใครมีคอมเมนต์อะไรก็เขียนเข้ามาพูดคุยกันได้นะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ